พ่อ
จ้า
พูดกับหนูก่อน หนูอยากกิน หนูอยาก กินสปาเกตตี้อยู่อยู่ที่ร้านไม่ใช่อยู่ข้างนอก มันร้อน
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวพาไปกินอยู่ที่ร้านเนาะ โอเคไหมคะ
จะได้มีของเล่นข้างนอกกับ กับ กับร้านนั่นโอ้พ่อเอ้ย ป๊าป๊า
จ้า
หนูอยากได้เสื้อป่าบอลนะ
กูอยากได้เสื้อป๋าบอลไม่ได้ใส่อีก
มันดู
เอาพี่น้องมาครับสวัสดีครับผมไก่เบิง พาลูกสาวมากินโอ้ชีวิตพ่อลูกอ่อนลูกสาวมากับลูกสาวเบิงนี่ บู้ยเบิงตะกล้อง หอนๆเลยครับพี่น้อง โอ้ย ต้มยำมา น้องกินอะไรคะอ่ะลูกกินเลยตัวนี้ กินก่อนนะ สีกให้เบิงมาตากล้องมาไกลๆเด้อตากล้องเดินหนีเบิง
อร่อยคร
ให้พี่น้องเพิ่นัเห็นไกลๆนี่
บ
อื้อหือ
อร่อยจ้า
โอ้ย
นอน
โอ้ย
แซ่บเลยโอ้
ช้ำๆเลย ชำๆเลยหยดติ๊งๆใส่ไปดิแจ่ว
คนก่อ้น ทำคน
อื้อหือ
โอ้พ่อกินรีบกินเร็วๆเร็วๆพ่อ
อื้อหือ
เร็วหนูรอ ยัน ยังหนูรอเป็นยังหนูรอพ่อกินข้าว ยังหนูรอพ่อกินข้าวให้หมดก่อนยังหนูก็กินใช่ไหม
แต่กล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยเด้อดูทรงมันไกลนี่ กัดติ๋งๆ ไก่ อืม งอแง เมื่อนี้อารมณ์บ่ดีพี่น้องงอแง อยากเล่นน้ำ กินผู้เดียวก็ได้ อืม
กินให้หมดยังหนูกินอันนี้อันนี้
แซ่บ
กินให้หมดนะหนูจะนอนก่อน
อืม อืม
เสร็จแน่นอนเนี่ยหนูจะกินเนี่ย
โอเคค่ะ นี่ไงลูกอืมนั่งอยู่กับพ่อ
ขอซ้อนหน่อยครับ
นี่ครับนี่ครับช้อนครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่เขาใส่แบบนี้นะเดี๋ยวพ่อเอาใส่ให้
สุดยอดโอ้ยพ่อ
ใช่ลูก
พ่อ
อันนี้เป็นสปาเกตตีเพิ่นอยากกินสปาเกตตีพี่น้องนี่ของเพิ่น อ่ะกินเลยค่ะลูก
กินอาหาร
โอเคค่ะ นี่ต้มยำมาเบิ่งใกล้ๆ เอ้ยกุ้งต้มยำกุ้งแม่น้ำ
โอ้
เบิ่ง
น่ากินนะหนูอยากกินมากเลย
ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหพ่อกินแซ่บๆเดียว พ่อกินป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊าสับไหม
แซ่บจ้ะมาพ่อเอาไก่ให้นะลูกหนูเอาไก่ไหม
ไม่เอา
เมื่อนี้เพิ่นบ่กินพี่น้อง ห่วงเล่น
โอ้ยพ่อวันนี้ทำไมหนูได้ หนูจะกินหนูเนี่ย
อุ้ย นี่เข้ามาใกล้เด้อ ดูเด้อ ขยับมานั่งใกล้ๆก็ได้มั้งตากล้อง
โอ้ย
อืม ดูทรงไกลเหลือเกิน ย่านบ่ได้นี่ กุ้ง อู้ หัวกุ้งพี่น้องนี่เบิ้ง อือ อือ
อร่อยมาก
โคตรเดียว
โคตรดีมาก เดี๋ยวไปดูรถ ทางซ้ายกัน ว้าวสนุกมากเลยอ่ะ ป๊าป๊ามาดูสิ
อืม
ป๊ามาดูสิ
ครับกินข้าวก่อน
รถอะไรล่ะมาดูสิ
พ่อกินข้าวก่อน หนูไม่กินหนูไม่ต้องกิน
เดี๋ยวหนูมากิน
เมื่อนี้เพิ่นห่วงเด่นพี่น้องครับผมอืม ห่วงเด่นครับ อู้แบบ
พ่อ
ตากล้องผม
พ่อ
คนสวย
พ่อ
จ้างน้องสาวคนสวยมาถ่ายให้
พ่อ
จ้า
พูดกับหนูก่อน หนูอยากกิน หนูอยาก กินสปาเกตตี้อยู่อยู่ที่ร้านไม่ใช่อยู่ข้างนอก มันร้อน
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวพาไปกินอยู่ที่ร้านเนาะ โอเคไหมคะ
จะได้มีของเล่นข้างนอกกับ กับ กับร้านนั่นโอ้พ่อเอ้ย เห็นไหมมัน มันมันมีแต่เรือนะมัน มันไม่มีของเล่น มันมีแต่สระน้ำ ไม่พ่อเอ้ย อืม
โอเค
โอ้ยน้ำลาย
ตำเล่าพี่น้องมึง มึง
อ่า
ไก่ ผมบอกเลยโคตรแซ่บ อืมฉีกเบื้องเนื้อนี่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  จำๆนี่ นี่โอ้ยนี่
โอ้ พ่อกินสัตว์เลย
จำ ราดเข้าไป ตำหุง ใส่เข้าไปแบบนี้เลย มาใกล้ๆนี่
โอ้โอ้ ตบให้ป๊าป๊าดีกว่า ตบมือ
อืม
ตบมือให้ป๊าป๊าดีกว่า พ่อดูไหนเลยโอ้ น่ากินมาก
อืม เก่งมาก น้ำจิ้มแซ่บ อู้แซ่บ ราด
อร่อยไหมคะ
ร้านอยู่ไหนอยู่หาดคูเดือ หาดคูเดือจังหวัดอุบลราชธานี ผมมากินอยู่ร้านพึ่งมูล ร้านเขาเห็ดแซ่บ คนหลาย โอ้โห อืม
ป๊าป๊า
อ๋อ
อืม
ลูกได้ว่าว่าผมบ่สนใจลูกด้วยครับ
ป๊า ป๊า
เป็นห่วงเด่น ครับ
ป๊า
ครับ
หนูอยากได้เสื้อป่าบอลสีสีม่วงน่ะ
โอเค
ไปเสื้อหน่อยหนูอยากได้หนูหนูอยากได้เสื้อป่าบอล
โอเค อืม ครับ อืม
พ่อ
กุ้ง
พ่อ
ครับ
หนูกินน้ำหมดแล้วดูสิ หมดแล้ว
เก่งจังใส่น้ำแข็งให้พ่อหน่อย
อืม
อืม
ได้ เอ๊ะ อ้าวพ่อเปิดยังไงนี่วะ
นะ
เปิดให้หน่อยหนูจะทำให้พ่อ ขอบคุณค่ะ
เบิ้ง เบิ้งนี่ หัวกุ้งมัน
พ่อ
นี่
พ่อ
จ้าแก้วอยู่ข้างหลังหยิบเอา
เอาแก้วมา โอเค
มัน
หนูก็ทำ อันนี้ให้ป๊าเถอะ เอาพ่อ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 
ก็กินข้าวก่อนมันก็ใส่เอาดิอืม
หนูก็บอกกินข้าวหนูจะใส่อันดาใหม่
พอใจดีร้าย ใจดีร้าย ด่าบ่ได้เด้พี่น้องด่านี่เครียดโลด
พ่อดูพ่อดูหนูทำได้
อืมเก่งจัง อืม ไก่โคตรแซ่บอืม โอ้ยเบิ่ง สีสันไก่ โคตรแซ่บหอนๆเลย มึงกินกินตูด มีตูดกิน ตูดไก่ อืม อืม ตำหู
คุณ พี่สา
อืม
บายบาย
ครับน้องไปแล้วครับ สวัสดีครับน้องอันอันดาสวัสดีหน่อย
โอ้ย หนูตามมานี่
ลูกหลาน สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีไงคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง